สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by AumTharinee โดยแม่หมออั้มธรรมทาโร่วันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะ topic ในวันนี้ก็คือ รักครั้งใหม่ คนใหม่หรือคนเก่า สำหรับคนที่อยากจะรู้ว่ารักครั้งใหม่จะเป็นคนใหม่หรือว่าเป็นคนเก่าเดี๋ยววันนี้ มีไพ่ให้เลือกกันนะคะ เดี๋ยวขอแบ่งเป็น5กองด้วยกันจุกๆนะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูกันว่ารักครั้งใหม่คนใหม่หรือคนเก่ากองที่1 2 3 4แล้วก็5จุกๆกันไปเลยนะ5กองนะจ๊ะมาดูกันว่ารักครั้งใหม่คนใหม่หรือคนเก่า นะ5กองด้วยกันนะจ๊ะ ก่อนที่จะเลือกไพ่ทำสมาธิกันก่อนเพื่อความแม่นยำนะคะหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตารู้สึกสดชื่นค่ะ หายใจออกยาวๆรู้สึกผ่อนคลายสัก3ลมหายใจเนาะหรือจนกว่าจะรู้สึกสบายใจนะจ๊ะ หากคุณยังรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่กดพอสทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าโอเคละหายใจเข้าลึกเคลื่อนลมหายใจมาอยู่ที่หว่างคิ้วค่ะ หายใจออกยาวๆส่งกระแสจิตผ่านดวงตาที่3ออกไปสัก3ลมหายใจเช่นเดียวกันเนาะหรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธินะ หากยังรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่กด pause <laughs> ทำต่อไปนะคะ <laughs> แต่ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าโอเคแล้วหายใจเข้าลึกพร้อมกับลืมตาค่ะ เลือกกล่องไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะกล่องที่1 2 3 4หรือ5นะคะรักครั้งใหม่คนใหม่หรือคนเก่านะจ๊ะ หากคุณยังรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะ ยังเลือกไม่ได้ทำสมาธิใหม่นะหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตาค่ะ หายใจยาวๆรู้สึกผ่อนคลายสัก3ลมหายใจเช่นเดียวกันหรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธินะคะ จากนั้นหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาค่ะ แล้วก็เลือกกล่องไพ่อีกรอบหนึ่ง1 2 3 4หรือ5นะจ๊ะ หากคุณยังรู้สึกสับสนอยู่ดีนะคะแสดงว่าคุณอาจจะ เริ่มมีโอกาสนะที่จะมีคำทำนายมากกว่า1กองแล้วนะแต่ให้ลองทำสมาธิอีกสักรอบ2รอบค่ะถ้ารอบ2รอบแล้วก็ยังสับสนแสดงว่าพลังงานของคุณมีมากกว่า1กองเพราะนั้นฟังคำทำนายมากกว่า1กองไปเลยแต่ถ้าเกิดว่าใครเด็ดเดี่ยวก็สามารถเลือกกองเดียวได้ใครที่ยังเลือกไม่ได้เดี๋ยวกด pause นะคะส่วนใครที่เลือกได้แล้วเดี๋ยวเรามาฟังคำนายกันไล่ไปทีละกองนะเริ่มต้นจากกองที่1ตามด้วยกองที่2 3 4และ5ตามลำดับแบบนี้ไปฟังคำนายกันเลยค่ะ มาค่ะเริ่มต้นกันที่กองที่1มาดูกันว่ารักครั้งใหม่คนใหม่หรือคนเก่า1 2และ3จ้า โอ้ ถ้ารักเก่าทำให้ปวดใจสวรรค์จะส่งคนใหม่ที่ดีกว่ามาแทนที่ให้นะจ๊ะ นะ ถ้ารักครั้งเก่ามันทำให้คุณปวดใจต้องบอกเลยว่าสวรรค์กำลังจะส่งคนใหม่ที่ดีกว่ามาให้แทนโอ้ ยนะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าความรักครั้งใหม่ของคุณจะเป็นคนใหม่ที่แซ่บกว่า คนใหม่ที่ดีกว่า คนใหม่ที่เลิศกว่า คนใหม่ที่หล่อกว่า คนใหม่ที่สวยกว่า คนใหม่ที่น่ารักกว่า คนใหม่ที่จิตใจดีกว่านึกออกปะ เพราะฉะนั้นดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยความรักครั้งใหม่ของคุณเป็นคนใหม่แน่นอน แล้วดีกว่าด้วยเด้อ เพราะฉะนั้นหากคุณสงสัยว่าความรักครั้งต่อไปจะเป็นคนใหม่หรือคนเก่าต้องบอกเลยคนใหม่แซ่บกว่ามากนะ คนใหม่เลิศกว่ามากนะ คนใหม่ดีกว่ามากนะ เพราะฉะนั้นหากรักครั้งเก่ามันทำให้คุณเจ็บปวดหัวใจรักครั้งเก่ามันทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจรักครั้งเก่ามันทำให้คุณ รู้สึกท้อแท้ในใจต้องบอกเลยสวรรค์จะส่งคนใหม่มาให้เป็นคนใหม่ที่ดีกว่าด้วยจ้ะ ใครแล้วก็นายยิ้มนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ มาต่อกันที่กองที่2ค่ะมาดูกันว่ารักครั้งใหม่จะเป็นคนใหม่หรือเป็นคนเก่า1 2และ3จ้า โอ้ ถึงตอนนั้นจะไม่ใช่แต่โชคชะตาจะพาเขากลับมา ทำให้หัวใจสั่นไหวอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าความรักครั้งใหม่ของคุณมีโอกาสจะเป็นคนเก่า ถึงวันนั้นความสัมพันธ์จะไม่ค่อยใช่แต่ดูเหมือนกับว่า ความรักครั้งต่อไปยังไงยังไงก็เป็นเธอคนเก่าอยู่ดีโอ้ คือดูจากพลังงานตรงนี้มีโอกาสว่าเขาจะรู้ใจตัวเองจะรู้หัวใจตัวเองแล้วก็กลับมารักคุณนะคะ ถึงแม้ในวันนั้นความรักมันจะไม่ใช่ แต่ว่าดวงชะตาจะพาคนเก่ากลับมารักกันใหม่มีโอกาสว่ารักครั้งต่อไปจะเป็นเธอนั่นแหละคนที่ใช่จะเป็นคนเก่าเหมือนเดิม คือดูจากพลังงานตรงนี้มีโอกาสวนเวียนกลับมาคนเก่าก็วนมาอีกคนเก่าจะวนเวียนกลับมาอีกครั้งหนึ่งเขาจะรู้หัวใจตัวเองนะแล้วดูเหมือนเขาจะปรับเปลี่ยนอะไรหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตให้มันดีขึ้นหรือมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าปรับปรุงตัวให้ดีขึ้น นะโอ้นะ ถึงแม้ความรักตอนนั้นนะต้องบอกว่า ถึงแม้ว่าตอนนั้นความสัมพันธ์จะไม่ดีเท่าไหร่แต่ดูเหมือนกับว่าโชคชะตาจะพาคนเก่ากลับมาแก้ไขตัวเองใหม่ ทำให้ความรักครั้งใหม่ ยังไงยังไงก็เป็นเธอคนเก่าอยู่ดีโอ้นะ มีโอกาสว่าเขาจะรู้หัวใจตัวเองแล้วว่าเขารักคุณมากขนาดไหนมีโอกาสว่าเขาจะปรับปรุงตัวเองเสียใหม่เพื่อจะกลับมาคบกับคุณใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ มีโอกาสว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ให้ดีขึ้นนะคะเพื่อที่จะกลับมาคืนดีกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะกลับมารักกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ คือดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเขาจะยอมคุณแล้วเขาจะยอมซีโรราบให้กับคุณแล้วเขาจะยอมนะ ยอมแพ้ให้กับคุณคนเดียวแล้วนะเขาจะยอมปรับปรุงตัวเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อจะกลับมาคืนดีกับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นรักครั้งใหม่มีโอกาสว่าจะใช่เป็นเธอคนเก่านี่เองนะ เหมือนกับว่าจะได้กลับมา เริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง ถึงแม้ตอนนั้นจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ดูเหมือนกับว่าจะได้กลับมาเริ่มต้นใหม่ กันอีกครั้งนั่นเอง มีการเปลี่ยนแปลงตัวเองแน่นอนเขาจะยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณเขาจะยอมเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเพื่อคุณเขาจะยอมแพ้คุณเขาจะยอมซีโรราบให้กับคุณค่ะ ใครแล้วนายยิ้มนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ มาต่อกันที่กองที่3ค่ะมาดูกันว่ารักครั้งใหม่จะเป็นคนใหม่หรือเป็นคนเก่า1 2และ3จ้า โอ้โห Nine of Wands ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสัก2ใบว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไร King of Pentacles นะคะ และสุดท้ายค่ะ Page of Swords นะคะ ขออีก2ใบแล้วกันเพื่อความชัดเจนเนาะนะคะSeven of Pentacles นะคะ และ Ace of Pentacles นะคะโอเค คือดูจากพลังงานตรงนี้นะต้องบอกเลย ความรักครั้งใหม่เนี่ย มันมีโอกาสจะเป็นคนใหม่ แต่คุณต้องเปิดใจให้กับตัวเองซะก่อน คือดูจากพลังงานตรงเนี้ยคนใหม่แซ่บมากนะ คนใหม่รวยมากนะคนใหม่เลิศมากนะแต่คุณจะต้องเปิดใจให้กับตัวเองก่อนเพราะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยความรักครั้งใหม่อ่ะมันมีโอกาสเป็นคนใหม่หรือมีโอกาสที่จะมีคนใหม่ๆเลิศๆแซ่บๆเข้ามาแต่ดูเหมือนคุณยังไม่เปิดใจให้ตัวเอง ดูเหมือนคุณยังปิดกั้นตัวเองดูเหมือนคุณยังจมอยู่กับอดีตหรือว่าจมอยู่กับคนเก่าๆอยู่มันก็เลยทำให้ความรักครั้งต่อไปเนี่ย มัน โอกาสที่มันจะ spark หรือว่ามีการพัฒนาเนี่ยมันอาจจะยากหน่อยเพราะคุณปิดใจให้กับตัวเองนั่นเองเนาะ เพราะนั้นถามว่าความรักครั้งใหม่เป็นคนใหม่หรือคนเก่าต้องบอกโอกาสในเรื่องของคนใหม่อะเลิศเลิศแซ่บๆเนี่ยมันเยอะเนาะมากเลยนะ แต่บางครั้งบางทีเราไม่เปิดใจให้ตัวเองบางครั้งบางทีเรายังปิดกั้นตัวเองมันก็เลยทำให้ความรักครั้งใหม่เนี่ยมันยังแบบ ยังมีความคลุมเครือระหว่างคนเก่าคนใหม่เพราะใจเรายังไปคนเก่าอยู่ทั้งที่คนใหม่เลิศมากนะคะหรือบางครั้งบางทีเนี่ยคนใหม่มาจอด มารออยู่หน้าประตูแล้วก็เปิดประตูแล้วแต่คุณไม่เปิดประตูคุณยังรอคนเก่าอยู่มันก็เลยทำให้ความรักครั้งใหม่มันยังดูคลุมเครือระหว่างคนเก่าคนใหม่เพราะคนเก่าก็อาจจะยังแบบ ยังไม่ใช่จังหวะที่เขาจะกลับมาแต่คนใหม่เนี่ยมารออยู่หน้าประตูแล้วนะเพราะนั้นความรักครั้งเก่าครั้งใหม่จะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่ขึ้นอยู่กับว่าคุณเปิดใจ ไวแค่ไหนนั่นเอง ถ้าคุณเปิดใจไวคุณได้คนใหม่แน่นอน แต่ถ้าเกิดคุณเปิดใจช้านั่นแหละมันอาจจะมาพร้อมกันทั้งคนเก่าคนใหม่ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน ใครแล้วก็นายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ มาค่ะต่อกันที่กองที่4มาดูกันว่ารักครั้งใหม่จะเป็นคนใหม่หรือเป็นคนเก่า1 2และ3จ้า โอเค The Hierophant นะคะ ขออีกสัก2ใบว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไร Eight of Cups นะคะและสุดท้ายค่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยนะคะ Ten of Pentacles เดี๋ยวขอดูอีกสัก2ใบแล้วกันเนาะว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรนะคะ The Star นะแล้วก็อะไรอีกขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อย King of Wands นะคะ ขออีกสักหนึ่งใบนะคะขออีกสักหนึ่งใบเพื่อความชัดเจนเลยละกันโอ้ ดูจากพลังงานตรงนี้ ดูจากพลังงานตรงนี้เสน่ห์เด่นชัดเหลือเกินเป็นไปได้เหลือเกินว่า คนใหม่ก็จะมาเยียวยาหัวใจแต่คนเก่าก็จะมาบอกว่ายังมีคุณอยู่ในใจเสมอมาว้าย ความรักครั้งใหม่ของคุณต้องบอกเลยจ่อคิวทั้งคนใหม่คนเก่ามาพร้อมๆกันนะโอ้ย มาพร้อมๆกันนะ ดูเหมือนกับว่านะคนเก่าและคนใหม่จะเข้ามาในชีวิตของคุณพร้อมๆกัน ขึ้นอยู่กับคุณแล้วว่าคุณจะเลือกใครระหว่างคนใหม่กับคนเก่า เพราะคนใหม่ก็จะมาเยียวยาหัวใจส่วนคนเก่านั้นไซก็จะมาบอกว่าคุณอยู่ในใจเขาเสมอมาโอ้ เพราะฉะนั้นต้องบอกเลยว่าความรักครั้งใหม่ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเลือกใครระหว่างคนใหม่หรือคนเก่า เพราะจะมาพร้อมๆกันนั่นหมายความว่าคนใหม่ก็จะเข้ามาเยียวยาใจคุณคนเก่าก็จะเข้ามากลับมาง้อขอคืนดีกับคุณจะมาพร้อมๆกันจะมีช้อยมีทางเลือกคุณจะกลายเป็นผู้เลือกไม่ใช่ผู้ที่ถูกเลือกอีกต่อไป เพราะฉะนั้นความรักครั้งใหม่ของคุณต้องบอกเลยมีโอกาสเป็นทั้งคนเก่าเป็นทั้งคนใหม่ขึ้นอยู่กับว่าใจ ของคุณจะเลือกใครระหว่างคนใหม่หรือคนเก่านั่นเองโอ้ คือดูจากพลังงานตรงนี้ดีทั้งคู่คนใหม่ก็ดีนะดูเหมือนกับว่า เขามาเยียวยาใจเราเขามาสนับสนุนส่งเสริมช่วยเหลือเกื้อกูลเราคนเก่าก็ต้องบอกว่ารู้สำนึกนะรู้สำนึกรู้ผิดชอบชั่วดีแล้วนะคะมีโอกาสเหลือเกินว่าจะรู้ใจตัวเองแล้วแล้วก็กลับมาง้อขอคืนดีกับคุณหรือพยายามจะปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นเพื่อที่จะกลับมาคืนดีกับคุณนั่นเอง เพราะนั้นสุดท้ายแล้วจะเป็นคนเก่าหรือเป็นคนใหม่สุดแต่ใจคุณจะไขว่คว้าสุดแต่ใจคุณจะเลือกสุดแต่ใจคุณจะปรารถนาสุดแต่ใจว่าคุณจะเลือกใครให้มาอยู่ภายในใจโอ้นะ ใครแล้วก็นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ สุดท้ายแล้วค่ะกองที่5มาดูกันว่ารักครั้งใหม่จะเป็นคนใหม่หรือเป็นคนเก่า1 2และ3จ้าโอ้โห The World ขึ้นมาเลยนะคะ ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสัก2ใบค่ะโอเคโอ้โห Five of Wands นะคะ และสุดท้ายค่ะ Hierophant อ๋อ The High Priestess ขออีกสัก2ใบนะคะเพื่อความชัดเจนนิดนึงแล้วกันโอ้ Six of Cups โอ้ นา Knight of Cups หรอโอ้โหนี่ หลังจากนี้คุณจะเสน่ห์แรงมากนะว้าย คนเก่าก็อยากกลับมา คนใหม่ก็ขอโอกาสให้เขาได้แสดงตัวว่าเขารักคุณหน่อยได้ไหมเขาจะขอต่อคิวต่อบัตรคุณเลยโอ้นะ หลังจากนี้เสน่ห์ของคุณจะแรงมากคนเก่าก็อยากจะกลับมาคนใหม่ก็ขอโอกาสให้เขาได้พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณโอ้ คนใหม่ก็อยากจะเข้าหาคนเก่าก็อยากจะกลับมาต้องบอกเลยว่าดวงชะตาความรักของคุณหลังจากนี้จะ so hot นะโอ้นะ so hot นะนะ <laughs> มีโอกาสเหลือเกินว่าจะมีคนมารุมมาตุ้มรุมรักคุณเนอะ จะมีคนมารุมมาตุ้มรุมจีบคุณเนอะ เตรียมตัวทำบัตรคิวไว้ให้ดีเพราะหลังจากนี้ดวงชะตาชีวิตความรักของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปโอ้ คุณจะเป็นผู้เลือกไม่ใช่ผู้ที่ถูกเลือกอีกต่อไป คนใหม่จะเข้ามาเยียวยาหัวใจส่วนคนเก่านั้นไซก็จะกลับมาบอกว่าขอโอกาสให้แก้ตัวว้าย เพราะฉะนั้นดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าความรักครั้งใหม่ของคุณมีโอกาสลุ้นทั้งรักเก่าและรักใหม่ขึ้นอยู่กับว่าใจคุณจะปรารถนาสิ่งใดขึ้นอยู่กับว่าคุณจะปรารถนาในตัวใครมากกว่ากันว้าย เพราะฉะนั้นแล้วดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยนับแต่นี้ดวงชะตาความรักเปลี่ยนใหม่ทันทีคุณจะเป็นคนที่ถือไพ่เหนือทุกคน <laughs> นะ จะเป็นคนที่คุมเกมนึกออกปะ เพราะฉะนั้นแล้วดูจากพลังงานตรงนี้ความรักครั้งใหม่มีโอกาสทั้งเป็นคนเก่าเป็นคนใหม่ขึ้นอยู่กับว่า คุณจะปรารถนาในตัวใครมากกว่ากันนั่นเอง เพราะคนเก่าคนใหม่จะเข้ามาในหัวใจคุณพร้อมๆกันค่ะโอ้ โซฮอตนะคะมีสิทธิ์เลือกนะคุณจะเป็นผู้เลือกไม่ใช่ผู้ที่ถูกเลือกนะคุณจะมีสิทธิ์เลือกนะเกมรักครั้งนี้คุณจะเป็นผู้เลือกแล้วจ้ะ นะ สุดท้ายแล้วจะเลือกใครก็ขึ้นอยู่กับใจคุณปรารถนานะขึ้นอยู่กับใจคุณว่าจะไขว่คว้าสิ่งใดนะขึ้นอยู่กับว่าคุณจะให้โอกาสใครนั่นเองโอ้นะ ก็ให้เขาพิสูจน์ตัวเองกันหนักๆหน่อยนะเรามีสิทธิ์เลือกอยู่แล้วจะได้รู้ว่าใครนะจริงจังจริงใจตั้งใจนะในการรักเราจริงๆโอ้นะ ใครและคุณนายยิ้มได้แล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first กับแม่หมอด้วยนะคะ ในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้ว ขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้และก็ทรงพลังนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย